คดีนี้ไปดูหญิงสาวกับความงามที่เป็นภัยยังไงไปดู
เอกตรีจำเนียนกุลเข่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.สนเสนนะครับมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับเขามายืนรอแฟน
น้องคนนี้รอแฟนมารับอยู่ มืดไปไหมเนี่ย ส่วนทางนี้เป็นสาวขายบริการตั้งแก๊งเลย รอแขกอยู่เลย
โอ้ยตรงนี้เปรี้ยวอ่ะ โห ตรงนู้นผู้หญิงเยอะไปเฮ้ย ไปยืนตรงนู้นดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปนะอย่าไปนะรวมแล้วเหมือนเขาเลยนะ เรียบร้อย
โอ้ แต่งหน้ากันจัดจังเลยอ่ะเดี๋ยวเราสู้ไม่ได้แต่งมั่งดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไปแข่งไม่ต้องไปแข่งยิ่งแต่งยิ่งเหมือนไปใหญ่เลยนะทีเนี้ยเอาเข้าไปจะแข่งทำไมเอาไม่ยอมด้วยเอาทาปากเอาเขียนตาเอา โอ้โหเอาซะเหมือนเลย เฮ้ยตำรวจมาจับสาวขายบริการวะ
เฮ้ยโจรเหรอเฮ้ยโจรมาเหรอโจรมา ตำรวจเฮ้ยพวกนี้โง่โจรมาวิ่งหนีตำรวจเราฉลาดวิ่งเข้าหาตำรวจเว้ย
เฮ้ยอย่าเข้าไปเขาไม่ได้มาจับโจรเขามาจับสาวขายบริการตอนนี้เจ๊ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ
คุณตำรวจคุณตำรวจ
เรียบร้อย
คุณตำรวจจับฉันทำไมเนี่ย
ก็คุณเป็นผู้หญิงขายบริการ
ไม่ใช่ฉันไม่ได้เป็น
ใช่
ไม่ใช่ปล่อยฉัน
ไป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 
เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยช่วยด้วยปล่อยฉันช่วยด้วย
มา
ไม่ใช่
พูดให้ตายก็ไม่มีใครเขาเชื่อว่าไม่ใช่ดูไปอ่ะใช่แน่ๆก็เจ๊แหละแต่งเสมือนเลยแล้วจะมาบอกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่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 ไม่มีอะไรจริงๆนะไม่ใช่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 
แต่งตัวสวยเซ็กซี่เหมือนเขาฮะพอตำรวจไปถึงนะครับกลุ่มนั้นก็ตกใจวิ่งหนีกันกระเจิงฮะพอเห็นเขาวิ่งก็ตกใจก็วิ่งตำรวจก็จับรวบตัวมาทั้งหมดมาที่โรงพักมีแฟนมายืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรมีคนทำงานมีหน้าที่การงานที่ดี
ก็น้องสาวเนียนไงไม่ใช่ผิวเนียนนะแต่เนียนไปกับเขาเนี่ย
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีจำเนียนพื้นดอนเข่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.สามเสนเจ้าของเรื่องนึกว่ามาขายบริการ